สวยไหมคะคุณนาย
สวยจ้า
คนอะสวยคนอะขี้เล็กขี้เล็ก
โอ้ยพูดให้กำลังใจกันดังคนเลย
ชุดงามงาม
เออสวยไหมไก่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนเขา
ชุดงามอะคนอะขี้เล็กขี้เหร่อะ
คนเขา คนเขารู้จักให้กำลังใจ
ต้องได้ทิปแล้วไหม
ละ
สวย
ขี้เล็กขี้เหร่อะ
คนก็สวย คนไม่สวยแต่น่ารัก
เนี่ยชุดใหม่
สวยไหมคะ
ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยพี่หมวยชุดนี้
โอ้ซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ใส่จักที
นี่
อืมซื้อมาจากห้างมีสามสีเดี๋ยวจะใส่ดู
มีกี่สี นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ พี่หมวยจะใส่เป็น พี่หมวยจะชอบใส่สไตล์เดรสใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหไหนหมุนดูดู
อ้อนแฟนคลับคนไหนดีเนี่ย
ไหนลองหมุนดูดู
ไอ้ยามันหนาวหนาว
แต่ตัวนี้สวยจริง แล้วอีกสองตัวนั้นเป็นสีอะไรพี่หมวย
สีชมพูชุดหนึ่งสีเทาชุดหนึ่งเทาเงิน
อือหื
ซื้อมายังไม่ใส่จักทีเลยเนี่ย
อ ไหนดูผ้าใกล้ๆหน่อย โอ้ยมันดีอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบ
สองชั้นนะ
เนี่ยซีทูอ่ะ
มีซับไทปีซับในไง
เหมาะกับการไปทะเลและอันนี้คือมันดีเวลาเรานั่งนู่นนี่นั่นอะไรมันปิดได้เลยเนาะ
มันใช่มันล่ามชอบลำล่ามแบบเนี้ยถ้าเขินแล้วนั่งมันรอดไงคนอ้วน
ใช่ใช่แล้วไอ้นั่นอ่ะ อย่างนั้นอ่ะไม่ดีอันนี้มันจะมั่นใจในการนั่งไงเนาะ
ใช่ใช่ พอ
อันนี้ไซส์อะไรพี่หมวย
X X X L
สั่งที่ไหนนะ สั่งที่ไหน
ในโคราชแหละ
เรื่องของเรื่องคือวันนี้ถ่ายให้ดูชุดใหม่เนาะครั้งแรกเลยที่ใส่เนาะเนี่ย
ครั้งแรกครั้งแรก
โอ้สวยจริงๆ
ไม่รู้ว่าจะคือไหม
สวยสวยสวยเนาะเดี๋ยวยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสิว่าสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออโอ้อยากอวดชุดใหม่
ข้างหลังไหนหมุนหมุนข้างหลังหน่อย นี่ข้างหลังมันเป็นแบบนี้เป็นซิปเนาะพี่หมวยเนาะมันก็เลยใส่สบายเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไปได้หลายงานหลายโอกาสไง นี่
อันเนี้ย
อันนี้ไปงานศพมานะนี่
นี่ แต่ว่าสวยนะชุดเนี้ยสวย
เออแต่เขาก็บอกว่ามันก็ใส่ไปเที่ยวไปไหนได้ไงก็ใส่ มีผูกโบผูกอะไรเนี่ย
อยากเห็นอีกสองตัวเนาะเดี๋ยวใส่ยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกเรื่อยๆเนาะเป็นสีสี หนูว่าเหมาะนะเข้ากับพี่หมวยเลยอันเนี้ย
ชอบเป็นคนชอบใส่ชุดเดทชุดอะไรแบบเนี้ย
มันเข้าดีเนาะพี่หมวยเนาะ
ใครใจดีใครขายเสื้อผ้าใจดีส่งมาให้ดังเด้อ
<laughs> หรือใครอยากขายเป็นไซส์นี้บอกมาเลย แต่ขอให้สวยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสวย
เออ ใช่ใช่ใช่ส่งรูปมาให้ดูได้นะ
ใน Facebook หรือ Fanpage ก็ได้เนาะ
เออใช่ค่ะใช่ค่ะ มันยาวไงมันยาวแล้วมันก็ดูแบบ ใส่แล้วมันก็มั่นใจอะเวลาเดินไปไหนมาไหนอะ
อืมใช่ยิ่งตอนนั่งรู้เลยว่ามันดี
ใช่
เพราะมันจะปิดทุกอย่างเลย
อืมอืมเวลานั่งอะไปงานเนี่ยเราก็นั่งได้สบายไง
เนาะ
นะ
ฝากถึงใครขายเสื้อผ้าหรือว่าใครใจดีอยากส่งมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้มาโชว์ชุดสวย
ใช่ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ